สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ มาคลิปนี้พาเบิ้ง เอช เค สองร้อยครับโกเบ โอ้น้ำมันไฮดรอลิกแตกครับสายสายแตกอยู่ข้างหลังกัน เอามาเติมจักถังมาหันสามถังครับเห็นเขาเอามาเติมสามถัง โอ้อาการน่าเป็นห่วงครับ สิไปซ่อมกับบ่มีเวลาครับเพิ่นว่าเอามาเติมใส่งานไปซะก่อน อ่าโอ้ ไหลออกเป็นทางเลย พี่แจงเปิดน้ำก๊อกไว้เนี่ย โอ้โอ้โอ้ ออกแห้งเลยวะ เอาสร้างกันมามั่งมามั่งเทียบแล้วครับ มันสิอยู่บ่มมือให้บ่ล่ะครับ อ๋อตัว เวลาสวิงไหลออกบางครั้งเลยครับ เวลาสวิงไหลออกบางครั้งเลย ไอ้ อ่ะ มันสามทางกับว่าได้มุมมือครับมันเป็นลักษณะนี้ ตัวลงเลยแม่ตัวลงทางพุ่นแม่ ตัวลงทางพุ่นน่ะนะ โอ้ลงไปคักแดงวะนะ เอ๊บ โอ้เผา โอ้ ไอ้คักแท้เนาะ นี่ยังมามือติล่ะ
ฮะ
มันก็ไหลแห้งแท้ มันไหลแห้งเวลาย่ำน้ำตัวสวิงเด้
สายสวิงมันน่ะ
ไหลบ่แห้งเนี่ยสามทางที่พ่อสองมือวะเนี่ย
มืออื่นก็สิเฮ็ดได้สายมีอยู่แต่ว่ามันร้อนแหมให้มันล่มมื้อนี้แหมครับ
โอ้ แล้วมันเฮาเบิ่งยืนเบิ่งหันมันสายสวิงแท้ๆล่ะว่าย่ำสวิงนี่ออกคือจังเฮาเปิดน้ำก๊อกเลย ว้าบ่แห้งเด้
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นขับแมคโครเด้
ฮะ
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นขับแมคโครเด้
จ้ะ เมื่อเปียก
นี่มาถ่ายตั้งนานรถนี่เจ้ามานั่งนี่
เปียกแต่อย่างครับเบิ่งไม่ต้องห้อยน้ำมันให้ดีครับ เปลี่ยนเปลี่ยน ต้องเบิ่งปั๊มทางผีแล้วพาเบิ่งปั๊ม โอ้ยเอเล่อยู่ครับ ให้มันรอดมือนี้ก่อนครับเนี่ย ย่อยเต็มอยู่ครับแม่ง คักคัก เดี๋ยวมุมมือนี้ครับ เติมสองถัง โอ้เติมมาเลยตอนนี้ เราติดตามมันครับ มันสิมุมมือบ่ เวลาสวิงมันออกแห้งครับมันไหลก็จังเปิดน้ำกอกเลยเบิ่งทางนี้ เบิ่งตกใจเลย ไหลออกมาเลยครับ แล่นหมดเลย บ่รู้มันไปไหนมากไหนเนี่ย แต่รู้แต่ว่าเวลายามสวิงนี่ไหลโจกโจกเลยครับเปียกหมดเลยนะ โอ้บ่ขึ้นแล้ว เอาดากระเบิดครับ อ่านโอ้ แล้วคนว่าให้มันมุมมือนี่ก่อนครับเดี๋ยวจังว่ากันไหม ตัวอะไรออกแห้งหรือยังสวิง อ๋อครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับฝากติดตามช่องรถด่วนอินดี้ไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อขึ้นแจ้งเตือนทุกคลิปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ